ได้มาแล้ว อันนี้พลอยใช้มาแบบเป็นปีแล้ว เพิ่งเห็นว่าที่เดอะมอลล์มีร้าน สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง CHANI PlOY ก็วันนี้คือหน้าสดมากดูดิ แล้วแบบเป็นสิว แล้วแบบเหมือนช่วงนี้คือกินเยอะ เครียดกินเยอะนอนดึก มันก็เลยแบบ เหนียงออกแล้วก็เป็นสิวนะคะ ดูด้วยข้างนี้ก็มี ตัวนี้ก็คือเราจะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะ ซึ่งพลอยไม่ได้ถ่ายคลิปแบบแต่งหน้ามาสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะ
วันนี้จะขอมาพากย์เสียงนะคะทุกคนอย่างแรกเลยก่อนที่พลอยจะลงเครื่องสำอางนะพลอยจะทามอยเจอไรเซอร์ก่อนเพราะว่าหน้าแห้งมากช่วงนี้ ต่อมานะคะก็จะลงเป็นตัว primer ของเมเล่นะทุกคนตัวนี้คือใช้ดีมาก แล้วก็ปรับสีผิวเราเนี่ยให้มันสว่างขึ้นนะคะ แล้วเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยก็คือแบบมันจะไม่ตกร่องทุกคนแล้วมันจะแบบปกปิดรูขุมขนอะไรเงี้ยได้ดีมากแล้วก็ติดทนทั้งวันเลยนะ อันนี้คือเป็นตัวหนึ่งที่ราคาถูกแล้วก็แนะนำเลยนะคะ 59 บาทในเซเว่นนะทุกคนหาซื้อได้นะคะนี่แต่ว่าก่อนทาพลอยก็จะทามอยเจอไรเซอร์นะเมื่อกี้ที่พลอยลงไปใช่ปะตัวนั้นจะเป็นมอยเจอไรเซอร์แบบที่คือคนเรียกว่าแบบครีมแจยอนอะปกติจะทาก่อนนอนใช่ปะแต่ช่วงนี้หน้าแห้งมากก็เลยทาก่อนแต่งหน้านิดนึง ต่อมานะคะก็จะเป็นรองพื้นกับ cushion นะคะ คือพลอยจะชอบเอา 2 ตัวเนี้ยมาผสมกัน จะเป็น รองพื้นของ Maybelline แล้วก็เป็น cushion ของนามิในเซเว่นทุกคนซองละ49 บาท คือเอาจริงพลอยใช้ของในเซเว่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบดีๆก็มีเยอะอะนะ แล้วก็ผสมกันแล้วก็จะทาเป็นอย่างนี้เลยนี่ <laughs> อันนี้คือแปรงที่ได้มาจากแม็กคือเขาแถมมาให้แล้วมันใช้ดีมาก ใช้ดีจนขนาดเนี้ยที่ทุกคนเห็นก่อนหน้าเนี้ยมันขาดไปแล้วแต่ก็ยังใช้อยู่นะเพราะมันก็ยังใช้ได้นะทุกคน คืออยากได้ใหม่มากเลยอะแต่ว่าหาพิกัดซื้อไม่ได้อะแบบเนี้ยแบบเหมือนเดิมอะมันหาซื้อไม่ได้เพราะมันเป็นของแถมไง อ่ะแล้วก็ tap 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 ไปนะคะ หน้าก็จะดูแบบว่าเนียนเรียบเลยใช่ป่ะเพราะก่อนหน้านี้เราลงตัว primer ไปไง ต่อมานะคะจะใช้คอนซีลเลอร์2ตัว ตัวนี้จะเป็นของFit Me Maybelline เหมือนกันอ่ะ ลงไปเลยใต้ตาก็จะใช้สีที่มันสว่างนิดนึงนะคะ แล้วก็ ตรงจุดด่างดำเนี่ยจะใช้เป็นสีที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ เพื่อปกปิดนะ เอาจริงป่ะตั้งแต่แต่งหน้าเป็นอะจนถึงตอนเนี้ยก็คือไม่เคยเปลี่ยนไปใช้คอนซีลเลอร์ของยี่ห้ออื่นเลย เพราะแบบเหมือนเราใช้อะไรดีแล้วเราก็จะใช้อยู่แต่แบบนั้นใช่ไหมน่าจะเป็น10 10แท่งได้แล้วมั้งไม่10แท่งเนี่ยน่าจะแบบ20 30 40แท่งได้ละอ่ะเขียนคิ้วไปแล้วนะคะ แล้วก็มามาสคาร่าคิ้วกัน ตัวนี้จะเป็นของ Etude House นะคะ คือเป็นคนที่ไม่เน้นการเขียนคิ้วเท่าไหร่เพราะว่าเขียนคิ้วไม่ค่อยแบบเท่ากันอะเออแต่ว่าจะเน้นปัดบางทีก็คือไม่เขียนเลยนะ ก็คือปัดคิ้วไปเลยอย่างเงี้ยอ่ะ แล้วก็เราจะใช้ฟองอะไรล่ะ <laughs> ฟองน้ำของ 4U2 อันนี้คือนุ่มมากใช้ดีมาก ก็มาเกลี่ยคอนซีลเลอร์ที่เราปกปิดไว้ก่อนหน้านี้ อันนี้เป็น contour ของ ODBO คือสามารถยกให้ตัวนี้เป็นเครื่องสำอางถูกและดีที่แบบอยากจะแนะนำทุกคนมากเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆทุกคนแล้วมัน contour ได้แบบ โอเคอะเออ contour ได้แบบดูดีดูเนียนอะไรเงี้ยแล้วราคามันก็แค่แบบหลักร้อยนิดๆอะเอาจริงใครที่แบบอยากลองเริ่มใช้เครื่องสำอางอะไรสักอย่างก็คือ ODBO แนะนำเลย ต่อไปก็เป็นลิปของจีวาน่าคือจะบอกว่าชอบลิปจีวาน่ามากแล้วใช้แบบไม่ซื้อลิปอะไรเพิ่มอีกเลยก็คือเหมือนค้นพบลิปที่ใช้แล้วนะคะ แต่พอชอบลงไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปแต่งส่วนอื่น เพราะว่ามันจะติดทนนานนะคะ อ่ะ อันนี้เป็น palette ทาตาก็ใช้ ODBO เหมือนกัน คือ ODBO เป็นเครื่องสำอางที่แบบเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นแต่งหน้านะ เพราะว่ามันราคาแบบไม่ได้แพงมาก หลังจากทาตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปัดแก้มด้วยสีส้มของ 4U2 ทุกคน แล้วก็ฉีดสเปรย์เซตเครื่องสำอางปัดแป้งแค่นั้นจบ
ประมาณนี้ในส่วนของลุควันนี้ วันนี้เราก็คือมีแผนไปศูนย์สิริกิติ์ไปงานหนังสือ ทุกคนเดี๋ยวพลอยจะถ่ายให้ดูว่าแบบไปถึงงานจะเป็นยังไง มาถึงเดอะมอลล์แล้ว ตลกมากทุกคนตอนแรกอะตั้งใจว่าวันนี้จะขึ้นรถเมล์ใช่ปะ โอ้ดูแดด ก็คือตั้งใจว่าตัวเองอาจจะขึ้นรถเมล์แบบว่า save cost อะไรอย่างงี้ แต่มันร้อนมากมันร้อนชนิดที่แบบว่าไม่สามารถ รอรถเมล์ได้จริงๆเราก็เลยกระโดดขึ้นแท็กซี่ดูดิดูแดดดิ มาเดี๋ยวเราจะแวบ ไป i-studio แป๊บหนึ่งนะทุกคน ปกติเวลามาห้างอ่ะ ก่อนจะไปทำอะไรอ่ะพลอยจะไปร้านหนังสือก่อนเลยเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยเราจะไปงานหนังสืออยู่แล้วเราก็เลยแบบไม่ได้แวะ ก็คือคิดอยู่นานมากว่าจะมาซื้อหูฟังใหม่ดีไหม แต่ว่าไม่ได้จะมาซื้อแบบเดิมนะทุกคน แต่ว่าจะมาซื้อแบบเป็นสายนี่แหละ เพราะรู้สึกว่าเป็นสายมันก็ สะดวกในอีกแบบหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่ต้องชาร์จอะนะ แล้วก็เสียงมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ก็เทียบกับอันนี้ไม่ได้หรอก ก็คือพลอยอะใช้อันเนี้ยมาประมาณ 2 ปีได้แล้วทุกคน โดยที่ตลอดระยะเวลา1 ปีอะพลอยใช้มันแค่ข้างเดียว เพราะว่าอีกข้างหนึ่งอะมันพัง มันชาร์จไม่เข้าอะ จริงๆ ถ้ามันยังมีประกันอยู่อะมันสามารถที่จะแบบเปลี่ยนได้ใช่ปะแต่พอมันไม่มีประกันแล้วอะเขาก็บอกว่าเออถ้าเราจะเปลี่ยนอะมันประมาณ3,000เออข้างหนึ่งอะ3,000ซึ่งจริงๆไออันเนี้ยที่มาซื้อมามัน7,000ใช่ปะซึ่งแบบเอารู้สึกว่าแบบ3,000 2,000ถ้าจำไม่ผิดข้างหนึ่งอะนะ ซึ่งพอรู้สึกว่า เออถ้ามันเปลี่ยนข้างเดียวแล้วมัน3,000กว่าขนาดนั้นอะก็ซื้อใหม่ไปเลยดีกว่า <laughs> แต่ว่าถามว่าซื้อใหม่มีเงินซื้อไหมมันก็ยังไม่มีเงินซื้อ ก็เลยอ่ะใช้ข้างเดียวมาตลอดจนวันนี้รู้สึกว่าขอมาซื้อแบบเป็นสายใช้แล้วกัน อันนี้คือมาถึง i-studio แล้ว โอ้โห แล้วแบบพนักงานเยอะมากกดดัน อ๋อ นี่เหมือนกันหมด เอาไปเลยก็ได้ค่ะอันหนึ่ง
ดูอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ
ด้านนี้เลย แจ้งเบอร์โทรศัพท์กับทางได้เลยนะ
คุณชนิษฐาไหมคะ
ใช่
ของลูกค้า790 บาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ได้แล้ว สวยน่ารักมากเลยอ่ะ อืม ได้มาแล้วเสียหายไปประมาณ800สถานที่ที่เราจะไปต่อจากนี้ก็คือศูนย์สิริกิติ์ทุกคนเราจะไปงานหนังสือนะ เอาจริง mission ของบอยอีกอย่างหนึ่งคือการ ห้ามตัวเองซื้อหนังสือเกิน3เล่ม เพราะว่า หมดงบค่ะ มีงบแค่3เล่มคือถ้าเกินนี้ก็คือ ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราจะไปค่ะเพราะอยากไปมาก เอาจริงแบบว่าแต่ก่อนอะไม่กล้าถือโทรศัพท์ถ่ายในห้างแบบนี้นะ เพราะว่าเขินมาก แต่ว่าอันเนี้ยก็คือ เหมือน ไม่สนแล้ว <laughs> เหมือนแบบชิลแล้วอ่ะอาจจะเพราะว่าทำบ่อยมั้ง แล้วก็ แต่ว่าอาจจะแบบมองทางด้วยแล้วก็มองกล้องด้วยก็เลยอาจจะไม่ได้แบบ คุยกับกล้อง 100% นะทุกคน เพิ่งเห็นว่าที่เดอะมอลล์มีร้านนี้ด้วยอ่ะ จริงๆเรากะจะแวะเดอะมอลล์แป๊บเดียวแล้วเนี่ย แต่ว่า มันมีเครื่องสำอางหรือมาร์คที่เราอะอยากได้ ขอไปดูมาร์คแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้คือมาร์คที่เราใช้ประจำ ปกติมัน49แต่ว่าอันนี้มันลดเหลือ19บาท เราต้องกอบโกย โอเค แล้วก็ สีนี้ด้วย5อัน นี่ ก็คือแบบมาตุนมาค่ะ เราอยากได้สเปรย์เซต หน้าของอันนี้ เพราะมันราคาไม่แรงมาก นี่ราคาแบบโอเคอะ ดูดิจาก99เหลือ74เองอะ เดี๋ยวลองเอานี้ไปใช้ดู ลิปอันนี้น่าใช้มากเลยอะ โคเรียแบน ได้สองอย่าง คิดว่าต้องรีบออกแหละ ไม่งั้นจะล้มละลาย อาจจะแบบไม่ได้หนังสือเลย ไปค่ะ ตัว test เหรอคะ
ค่ะลูกค้าอันนี้สินค้าจริงนะคะ
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้ไปหยิบตัว test มาเฉยเลย
11รายการนะคะ264 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่
ค่ะ โหดูหน้าดิ หน้าคือแบบไม่ได้เลยโดนแดดประเทศไทยแล้วแบบแย่มาก ตอนนี้กำลังเดินไป MRT เดี๋ยวไปขึ้น MRT กันทุกคน
Train doors open on the left.
เรามาถึงแล้ว ทุกคนเรามาถึง ศูนย์สิริกิติ์แล้วนะคะ เมื่อกี้นั่ง MRT ใช่ปะ ผู้ฝอนั่งข้างๆหล่อมาก ฉันหายใจไม่ออกตลอดทางเลยแกปกติศูนย์สิริกิติ์มันไม่ได้ไกลใช่ปะแต่ว่าคือเขาหล่อจนแบบหายใจไม่ออกแล้วรู้สึกว่ามันไกลเกินไปเลย ตอนนี้คือแบบ มาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป ในงานกัน คนเยอะมาก คนเยอะมาก อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามานะ เดี๋ยวไปดูว่าข้างในงานจะเป็นยังไง เอาจริงยกกล้องถ่ายขึ้นแบบเนี้ย ก็ คือไม่รู้คนอื่นเขาจะซีเรียสเท่าพลอยไหม แต่พลอยซีเรียสมาก มันติดหน้าคนอะ ไปจ้า แล้วแต่ละคนอ่ะเขาหิ้วหนังสือกันไม่ต่ำกว่า3เล่มเลยแล้ว mission ของฉันคือห้ามซื้อเกิน3เล่ม เดี๋ยวมาดูกัน ไอติมน่ากินอ่ะ โอ้ ฉันจะล้มละลายไหมเนี่ย Oh my god ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงไหมอ่ะ ถ้ามันไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวไปพากย์เพิ่มแล้วกัน คือแพนไป ในงานแล้วมันติดหน้าคนเราจะแพนหน้าเราถ้ากล้องมันสั่นๆก็คือขออภัยด้วยนะ คือหนังสือเยอะมาก และแบบมันใหญ่มากอ่ะ ถ่ายไม่ถูกเลย โฟกัสไม่ถูก แล้วก็แบบ ดูไม่ถูกเลยว่าจะต้องเริ่มดูจากตรงไหนอ่ะ อันนี้วาย
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I Alright, thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you. R3 unit, Marshall Summit, Liddy Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you, about you, about you, you. You. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, you.
อันนี้เป็นหนังสือสองเล่มที่แบบว่าเล็งมานานมาก แล้วก็แบบลังเลที่จะซื้อหลายรอบมากเพราะว่าแบบที่บ้านมันก็ยังมีเล่มที่ยังอ่านไม่จบไง แต่ว่าอันเนี้ยเรามางานใช่ปะได้ลดละเล่มละ15%ก็เลยแบบเดี๋ยวจะเอาสองเล่มนี้ อันนี้จ่ายเงินตรงนี้
ค่ะมารับสี่เล่มหรอลดเล่มละ20%เลยนะ
มีหนังไม่มีหนังสือที่อยากได้ตรงนี้
436.90 บาท ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้มา2เล่ม ได้หนังสือมาแล้ว2เล่ม เอาจริงไม่กล้ายกกล้องขึ้นมาถ่ายเท่าไหร่เพราะว่ากลัวติดคนอื่น ก็ mission คือห้ามซื้อเกิน3เล่มแล้วอะเหลืออีกเล่มหนึ่ง อีกเล่มหนึ่ง ซื้อหนังสือเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหาคาเฟ่หรือหามุมนั่งกันหน่อยดีกว่า แต่จะเดินไปดูว่าตรงนู้นมันมีอะไร คือคนเยอะมาก เยอะไปหมดเลย ค่ะ เอาเป็น ลาเต้ก็ได้ค่ะ
เย็นนะคะ
ใช่ อันนี้มันสามารถใส่ไซรัปอะไรได้ไหมคะ
ลูกค้าเติมได้ข้างบาร์
อ๋อ โอเค
Number 1873.
ลาเต้ธรรมดา ตรงนี้ก็คือด้านนอกนะทุกคน ด้านนอกจากศูนย์สิริกิติ์ที่เราเดินออกมา ก็คือแต่ว่ามันไม่สามารถออกมาได้เลย มันต้องเหมือนผ่านร้านกาแฟเข้ามาอีกทีนึง นี่ อันนี้คือเหมือนเป็นสเปซของร้านกาแฟ แต่รู้สึกว่าแบบ ชิลดี ตอนนี้ก็คือเราออกมาจากงานหนังสือแล้วทุกคน พลอยได้มาทั้งหมด2เล่มนะ จริงๆก็คือวางแผนไว้ว่าต้องซื้อไม่เกิน3เล่มอะไรเงี้ย เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะพลอยมางานหนังสือพลอยไม่ได้มาเพราะว่ามันลดหรืออะไร เพราะว่า คือ มันลดก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าจริงๆคือที่มาเพราะว่าแบบ มันได้เห็นหนังสือเยอะ ได้เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เผื่อบางทีเราจะมาเจอหนังสือแบบใหม่ๆเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมา แต่เอาจริงๆเวลาซื้อก็คือแบบค่อยๆซื้อแหละ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้อ่านแบบทีเดียวหรอก พลอยก็เลยได้มา2เล่มที่จริงๆเราก็คือเล็งไว้นานมาก พอมาที่เนี่ยมันลดใช่ไหม ก็เลยแบบอ่ะซื้อซะอะไรเงี้ย แล้วก็2เล่มเนี่ยก็ใช้เวลาในการอ่านอยู่พอสมควรนะ ก็เลยแบบนั่นแหละ จบที่2เล่มนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงคือไม่มีเงินด้วยนะคะทุกคน เมื่อกี้จะนั่งข้างในใช่ไหม แต่ว่ามันไม่มีที่นั่งอ่ะ มันต้องเหมือนต้องนั่งในร้านอาหารหรือไม่ก็นั่งกับพื้นอะไรเงี้ย ก็เลยออกมาร้านกาแฟ แล้วก็คือแบบนี่มันมีกาแฟอันนี้ เดี๋ยวมาชิมกัน เอาจริงราคาแบบ แรงเหมือนกันนะ กาแฟ อันนี้เป็นลาเต้ไซส์เดียวของร้านที่ร้านมีนะ ค่าเสียหายก็คือ165บาท ราคาแรงมาก แต่ว่า ก็ด้วยทำเลด้วยแบรนด์ด้วยอะไรแหละ เอาจริงถ้าไม่ได้ซีเรียสก็ โอเค รสชาติก็โอเค แต่ซีเรียสก็แพงอยู่ <laughs> ก็แพงอยู่เหมือนกันแบบ แพงแต่ว่านั่นแหละ ก็หาที่นั่งทุกคนคือแบบอยากเข้ามานั่ง อันนี้ก็คือเหมือนเป็น space ร้านเขานะ แล้วก็ space ของศูนย์ อันนี้เป็นหนึ่งเล่มที่พลอยซื้อมาแล้วก็ เล็งมาสักพักแล้วเวลาแบบไปร้านหนังสือก็จะเห็น เป็นหนังสือแบบ เอาแล้วคือหยิบมาก็คือแบบไม่ได้ดูเลยว่าเล่มมันมีตำหนิไหม ส่วนอีกเล่มหนึ่งเป็นเล่มนี้นี่ The 1% เอาจริงเล่มเนี้ยเป็นเล่มที่ดีมากๆทุกคน คือพลอยอะชอบอ่านหนังสือที่เป็นแบบ feel แบบ กระตุ้นเป็น feel แบบทำให้เรา active อะไรเงี้ย แต่พลอยจะเป็นคนที่ balance ชีวิตตัวเองไม่ค่อยได้อะหมายถึงแบบ คือถ้า เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าซีเรียสกับอะไรอะก็จะซีเรียสมากๆ แล้วก็จะอ่านหนังสือพัฒนาอะไรแบบเนี้ยเยอะมากจนมี part ที่แบบกดดันตัวเองอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องแบบว่า มันก็เลยต้องอ่านควบคู่ไปกับหนังสือแบบเนี้ยมันแยกไม่ได้ว่าเราจะรักตัวเองหรือเราจะแบบอยากพัฒนา มันก็เลยได้เป็นสองเล่มนี้นะคะ แต่จริงๆก็คือมีอีกหลายเล่มเหมือนกันที่เล็ง แต่แค่รู้สึกว่ามันไม่ได้ต้องรีบขนาดนั้นที่จะซื้อ เพราะว่าแบบ ถึงตอนนั้นที่เราอยากจะอ่านจริงๆหรืออ่านเล่มนี้จบอะ เล่มละ100-200เราก็ซื้อได้แหละ พอนั่งตรงนี้มาสักพักแล้วเดี๋ยว ก็คือจะกลับแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คือวาร์ปมาอยู่ตลาดบางแคแล้วจ้า เพราะเดี๋ยวจะไปซื้อกับข้าวนะคะ แล้วก็เลยมาลงตรง MRT บางแค ลูกชิ้นแล้วก็ เส้น เส้นก๋วยเตี๋ยวอันนี้อร่อยแนะนำ เราชอบมาซื้อที่นี่เพราะแบบมันราคาถูก แล้วก็อันนี้เป็นลูกชิ้น นี่ค่ะเอาตอนนี้
304 บาท
โอเค อยู่บนรถแล้วตอนนี้ ร้อนมาก ทุกคนวับกลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็ระหว่างทางก็คือสั่งผัดไทยร้านโปรด ไว้นะคะ แล้วก็มีหอยทอดด้วย ผัดไทยอันนี้เป็นผัดไทย อันนี้ผัดไทยกุ้งสดร้านโปรดในไลน์แมน ก็คืออร่อยเลิศมาก ส่วนอันนี้คือหน้าตาหอยทอดที่สีอาจจะไม่ได้สวยแต่ว่าอร่อยมาก ชอบ เป็นไหมแบบว่าเวลากินผัดไทยอ่ะ เราจะไม่ได้ใส่จาน เราจะแบบใส่แค่เนี้ย อยู่ในกระดาษอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็วางอย่างเงี้ยเลยที่โต๊ะ <laughs> กินเสร็จแล้วก็ห่อไปทิ้งเลย แต่อันเนี้ยคือเพื่อนเอาจานมาก็เลยใส่วางใส่ไปด้วย ส่วนอันนี้คือเป็นวุ้นเส้น ส่วนอันนี้เป็นวุ้นเส้น ผัดไทยวุ้นเส้น
มาแกะกล่องอันนี้กันทุกคน เอาจริงแอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่า ไม่ได้สัมผัสกล่องหูฟังแบบสายอะตั้งแต่ใช้ AirPods มาก็ ไม่ได้ซื้ออันนี้อีกเลยอะใช้กันนะคะ ไม่ได้สัมผัสสายนานมาก โอเคอะ แอบรู้สึกว่าเบื่อการใช้ AirPods เหมือนกันนะ <laughs> มันแบตหมดแล้วก็ต้องแบบคอยชาร์จคอยชาร์จใช่ไหม ถึงจะอยู่ได้นานก็ตามแต่ว่าก็ชาร์จบ่อย เพราะว่าพลอยใส่หูฟังตลอดเวลา แต่พอเป็นสายมันก็สบายใจดี ไม่ต้องแบบมาคอยชาร์จ <laughs> เผลอๆก็คืออาจจะเปลี่ยนไปใช้สายแบบ 100%
ทุกครั้งเราก็จะต้องมาปิดคลิปในห้องทุกคนเพราะว่า อยู่ข้างนอกก็ไม่ได้สะดวกถ่ายปิดคลิปขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5โมงจะ6โมงแล้วแสงแบบดีมากแต่ว่าร้อน <laughs> ร้อนมากก็อันนี้เป็นหนึ่งวันเล็กๆของพลอย อีกหนึ่งคลิป ที่อัพลงนะเป็นไลฟ์สไตล์เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้มีคอนเทนต์เดินทางหรืออะไรขนาดนั้นดูดิดูหน้าดิคือเหงื่อออกไม่ไหวแล้วอะก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแต่ต้นจนจบนะคะ ก็วันนี้ไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย